สวัสดีครับ สวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับ ชาว YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้ต้อมพามารีวิวรถตักเข้าใหม่อีกคันนะครับ ครับตัวนี้นำเข้าจากญี่ปุ่นนะครับ รถตัก Hitachi ZW180 นะครับ ก็ตัวนี้นะครับขนาดก็เท่าๆกับโคมัสุนะครับ WA 320นะครับ ตัวนี้เทียบเท่ารุ่น 6 นะครับ ซีรีส์ 6 ในไซส์ของโคมัสุ เดี๋ยวดูเครื่องยนต์กันก่อนนะครับนี่ตัวถังเฟรม สภาพสวยเดิมๆนะครับ ก็เครื่องยนต์นะครับตัวนี้มากับ เครื่อง 6 สูบเทอร์โบนะครับ รถนอกนำเข้าจากญี่ปุ่นนะครับแท้ๆ 100%ไม่เคยใช้งานในไทยนะครับ นี่ครับด้านท้ายนะครับพัดลมไฮดรอลิกหลังนะครับระบายความร้อนได้ดีนะครับค่อนข้างใหญ่นะครับ ก็มี บุบนิดนึงนะครับด้านท้ายนะครับ นี่ครับตัวถังเฟรมนะครับสีสันเดิมๆนะครับ เครื่องเกียร์ดีนะครับระบบพร้อมใช้งานเลยนะครับ มีระบบแอร์เย็นด้วยนะครับ เครื่อง 6 สูบนะครับ ปิดไปนะครับ ตัวนี้มาสภาพเดิมๆนะครับ ขนาดยางนะครับก็ 20.5 25 นะครับยางไซส์ standard ติดรถนะครับ ระบบเลี้ยวเอวอ่อนนะครับ นี่ครับมีหัวเก๋งนะครับ เรียบร้อยมีแอร์นะครับมีระบบแอร์เย็นด้วยนะครับ ครับยางสวยนะครับสีเส้นเลยนะครับ ก็บุ้งกีนะครับตัวนี้ก็อยู่ที่ประมาณ3คิวนะครับ นี่ครับ Hitachi ZW180 ตัวนี้ก็ปีผลิตก็อยู่ปี 2012 นะครับ ครับขนาด บุ้งกีก็3คิวนะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวดูนะครับชุดเกียร์นะครับนี่สภาพแห้งๆกันเลยนะครับ ครับ ตัวนี้ค่อนข้างใหม่นะครับ สภาพ พร้อมใช้งานเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูข้างบนกันนะครับ ครับ ZW180 นี่ก็ ถือว่าใหม่นะครับในรุ่นของ ไซส์ของ Hitachi นะครับ ปีราวๆ 2012 นะครับ นี่ครับ control คู่น้ำมันนะครับ นี่ครับก็ สภาพเดิมๆนะครับ ระบบเกียร์นะครับเดินหน้า 4 ถอยหลัง 4 นะครับ นี่ครับสภาพเดิมๆนะครับ ครับพี่ๆท่านใดสนใจนะครับรถตักไซส์3คิวนะครับ ในส่วนของ Hitachi ก็ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมนะครับต้อมได้โดยตรงเบอร์นี้เลยนะครับ 0957859314 นะครับ หรือ 0879118593 นะครับ ครับสนใจเรามาดูรถที่ร้านได้นะครับร้านเราอยู่ติดถนนพระราม 2 สมุทรสงคราม นะครับ ครับขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ